สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP ที่ 7 นะคะ ในวันนี้เนี่ยเนื้อหาจะมีความเข้มข้นแล้วก็ลึกซึ้งกว่าเดิมมากครูปิ่นอยากให้เด็กๆทุกคนเนี่ยตั้งใจดูเทคนิคการทำข้อสอบที่คุณครูนำมาเสนอในวันนี้นะคะ ไปชมกันเลย สำหรับ EP 7 ในวันนี้นะคะ เราจะมาเริ่มกันด้วยเรื่องใหม่ค่ะ เรื่อง some any นะคะ some กับ any เนี่ยความหมายเหมือนกันเลย ความหมายเนี่ยมันแปลว่าบ้างนะคะ การกล่าวถึงจำนวนสิ่งของนะคะจำนวนหนึ่งนะคะ ที่เราอาจจะนับไม่ได้ประมาณอย่างนี้นะคะ อ่ะทีนี้เนี่ย some กับ any เนี่ยมันหมายความว่าบ้างอ่ะเหมือนกัน แต่มันใช้ต่างกันค่ะในส่วนของ some นะคะ some เนี่ยจะใช้กับประโยคบอกเล่านะคะ บอกเล่าแล้วก็ประโยคขอร้อง ขอร้องบางอย่าง เช่นอันที่ขึ้นต้นด้วย would นะคะ would you like อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เราจะใช้ some ในส่วนของ any นะคะ any เราจะใช้กับประโยคคำถาม แล้วก็ประโยคปฏิเสธนะคะนะจะใช้ต่างกันแค่นี้จริงๆนะคะอ่ะเรามาดูข้อที่ 1 กันเลย She wants to buy blank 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 fruits เราก็ดูเลยค่ะว่ามันเป็นประโยคบอกเล่าหรือประโยคคำถามหรือประโยคปฏิเสธ ในที่นี้ไม่มี question mark นะคะ ไม่มี not ไม่มี don't ไม่มี doesn't นะคะ จึงแปลได้ว่ามันเป็นประโยคบอกเล่านะคะ ในประโยคข้อที่ 1 ดังนั้นมาดู choice ค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ เราจะใช้ some ดีไหม 2 เราจะใช้ any 3 เราจะใช้ a หรือ an หรือข้อที่ 4 no answer ค่ะอ้าว ถ้าเกิดจะใช้ some เพราะเป็นประโยคบอกเล่าเอาเก็บไว้ก่อนเผื่อมีอะไรที่ถูกกว่านี้นะคะ ถูกต้องกว่านี้ ไม่ใช่ถูกไม่ใช่แพงนะ <laughs> ข้อที่ 2 ใช้ any ดีไหม หรือข้อที่ 3 a an a an เนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้นะคะ เพราะ a กับ an เนี่ยมันแปลว่า 1 แต่ว่า fruits เติม s ค่ะ แสดงว่ามีผลไม้หลายอย่างนะคะ จะใช้ a an ไม่ได้นะ no answer มันมีคำตอบอยู่แล้วค่ะ ดังนั้นค่ะ ข้อที่ 1 เป็นประโยคบอกเล่า จึงใช้ some นั่นเองค่ะ จึงได้ว่า she wants to buy some fruits หล่อนต้องการจะซื้อผลไม้บางอย่างค่ะ ค่ะ มาต่อกันด้วยข้อ 2 นะคะ อ่านโจทย์พร้อมกับครูปิ่นนะคะ Would you like blank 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 milk นะ ทีนี้ค่ะ some กับ any เนาะก็จะสามารถนำหน้า uncountable noun ได้นะคะ ก็คือนามนับไม่ได้ก็ได้นะ milk ในที่นี้ค่ะ ก็คือนม น้ำนมนะคะ Would you like blank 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 milk ดังนั้นครูปิ่นบอกแล้วค่ะ เมื่อขึ้นต้นด้วย would ในที่นี้นะคะ เป็นการขอร้อง เป็นการถามเชิงขอร้องนะคะ ว่าจะต้องได้อยู่แล้วนะ แต่ว่ามันเป็นประโยคคำถามที่เป็นกึ่งขอร้องนะคะ Would you like blank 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 milk เป็นสำนวนเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยจะเป็น any ไม่ได้นะ เราจะไม่ใช้ any ค่ะ เนื่องจากว่าเป็นประโยคขอร้อง แล้วก็ไม่ใช้ a an นำหน้า uncountable noun ค่ะ เป็นนามนับไม่ได้นะคะ ใช้ a an นำหน้าไม่ได้ เพราะว่าไม่สามารถนับได้ว่ามันมี 1 หยด 2 หยด 3 หยด ดังนั้นค่ะ ข้อนี้ที่เหมาะสมที่สุดก็คือการใช้ some นั่นเองค่ะ นี่นะ พอมี would เมื่อไหร่ปุ๊บ ใช้ some ทันทีนะ เพราะเป็นการประโยคขอร้องค่ะ จึงได้ว่า Would you like some milk นะคะซึ่งคนส่วนใหญ่ก็จะตอบมาว่า yes sure อย่างนี้นะคะ ค่ะ มาดูข้อที่ 3 เลยนะคะ ดูโจทย์กัน Do they eat blank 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 food มี question mark ด้วยค่ะ question mark นะ แสดงว่ามันเป็นประโยคคำถามนะคะ ดังนั้นเนี่ย อย่างที่ครูปิ่นสอนไปแล้วค่ะ ว่าเมื่อเป็นประโยคคำถามที่ไม่ใช่ขึ้นต้นด้วย would นะคะ ไม่ได้เป็นประโยคขอร้องเชิงขอร้องไม่ใช่อย่างนั้นนะ ดังนั้นเนี่ย เราจึงจะต้องใช้อะไรคะ ระหว่าง 1 some 2 any 3 a an และ 4 no answer ค่ะ เราจะใช้ any ค่ะ any food นะคะ คุณต้องการอาหารไหมนะคะ ค่ะ ก็มาถึงข้อ 4 กันแล้วนะคะมาดูค่ะ อ่านโจทย์ค่ะ Coco and Rocky watch blank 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 cartoon but Barn doesn't like blank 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 cartoon นะคะ ดังนั้นเนี่ย ในข้อนี้นะคะ เราจะต้องดูว่ามันเป็นประโยคชนิดไหน ประโยคแรกค่ะ Coco and Rocky watch cartoon มันเป็นประโยคอะไรคะ ต้องการคำตอบไหม ไม่ต้องการคำตอบ แล้วก็ไม่มีคำว่าไม่ ไม่มีคำว่า not นะคะ จึงเป็นประโยคบอกเล่าค่ะ ต่อมาค่ะ But Barn doesn't like blank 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 cartoon มีคำว่า doesn't ที่แปลว่าไม่นะคะ ที่มาจาก does not นะ ดังนั้นจึงเป็นประโยคปฏิเสธค่ะ ถ้าเป็นประโยคบอกเล่าแบบที่ครูปิ่นบอกไปค่ะ ว่ามันจะต้องใช้ some หรือ any นะ ประโยคบอกเล่าต้องใช้ some แต่ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธจะต้องใช้ any นะคะ ดังนั้นค่ะ ข้อไหนจึงถูกต้องคะ ข้อ 1 some some ข้อ 2 any some ข้อ 3 some and any และข้อ 4 any any ค่ะ อันนี้หลับตาตอบยังได้เลย เพราะว่าเรารู้แล้วใช่ไหม ตอบข้อ 3 นั่นเองค่ะ some any ค่ะ มาถึงข้อ 5 นะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ มาอ่านโจทย์พร้อมกัน ฝึกอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ Do you have blank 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 pencils? I want blank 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 pencils on the table. อ่ะ แบ่งเป็น 2 ประโยคอีกแล้วค่ะ อันแรกค่ะ Do you have blank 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 pencil? เป็นประโยคคำถามนะคะ เพราะมี question mark อยู่ เขาถามว่าคุณมีดินสอบ้างไหม อ่ะ ประโยคที่ 2 ค่ะ I want blank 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 pencil on the table. ฉันต้องการดินสอบนโต๊ะอ้าว เป็นประโยคบอกเล่าค่ะ ดังนั้นค่ะ ถ้าเป็นประโยคคำถามจะต้องใช้ some หรือ any คะ ใช้ any ค่ะ ส่วนประโยคบอกเล่าเหมือนข้อที่แล้วเลยค่ะ ใช้ some นั่นเองค่ะ ดังนั้นค่ะ เราจึงใช้ choice ข้อไหนดีคะ ระหว่าง 1 some some ระหว่างข้อที่ 2 any some ข้อที่ 3 some and any และข้อที่ 4 any any ค่ะ ดังนั้นค่ะคำตอบมันก็อยู่บนหน้าจอเราแล้ว เราจึงตอบข้อ 2 นั่นเองค่ะ any and some ดังนั้นค่ะ ข้อนี้ก็จะได้ว่า Do you have any pencils? I want some pencils on the table. แปลว่าคุณมีดินสอบางแท่งไหม ฉันต้องการดินสอบางอันนั่นเองค่ะสำหรับเรื่อง some and any ก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยได้มีเทคนิคการดูข้อสอบที่เป็นชั้นเลิศเป็นชั้นเซียนแล้วนะคะ ดังนั้นก็ขอให้เด็กๆเนี่ยเมื่อเจอคำถามเกี่ยวกับ some กับ any ก็ขอให้ผ่านไปได้นะคะ
ข้อสอบที่ว่ายากก็สามารถทำได้ง่ายๆ เพียงดูเทคนิคการทำข้อสอบจากบ้านครูปู้เดอะติวเตอร์ค่ะ ฝากกดไลค์เพจและกดติดตาม YouTube Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานบ้านครูปู้ของเราด้วยนะคะ